สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เราก็มาต่อกันถึงเรื่องปลาขี้ตัง จากคราวที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่อง ปลาในกลุ่มเนโซหรือที่คนไทยเราเรียกกันนาโซจนติดปากเนี่ยนะฮะ คราวนี้เราก็มามาถึงพวก Acanthurus ทั้งหลายก็คือ คืออยู่ในกลุ่มพวก powder blue powder brown ที่ที่เราคุ้นตากันมาก เพราะว่าปลาขี้ตังกลุ่มนี้จะมีเยอะ แล้วก็พบพบกันอยู่ทั่วไปตามร้านขายปลา เพราะว่า เป็นที่นิยม สีสันเขาจะสดใส แล้วก็การดูแลก็ไม่ไม่ยากนัก ก็เอาเอาตัวชูโรงซะก่อนเลย คือปลาขี้ตังเบ็ด สีฟ้าเนี่ยค่ะน้องทาลองลองซูม ตัวนี้จะเห็นเยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเป็นพระเอก สำหรับคนที่เลี้ยงปลานะฮะ แล้วก็ เวลา นักประดาน้ำทั้งหลายเนี่ยก็จะเจอ เพราะว่าเขาก็จะอยู่กันเหมือนฝูงนะฮะ ตัวนี้ก็ตัวหนึ่ง เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการดูแลเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพูดปิดท้ายทีเดียว อันนี้อันนี้จะพูดคร่าวๆไปก่อน อ่า เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเป็น จะให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ ที่ดังเบ็ดลายตัวนี้อ่าไหนลองซูมสิ นะ อันนี้ก็อันนี้ก็พบพบได้บ่อยทั้งในในเขตน่านน้ำบ้านเรา แล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ตัวนี้ก็ ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมแล้วก็ ไม่ไม่ใช่เป็นปลาที่เลี้ยงยากจนเกินไปนัก โดยเฉพาะถ้าเผื่อเป็นขนาดย่อมย่อมนะฮะ อ่ะสองตัวนี้ สองตัวเนี้ย คนเริ่มเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยจะจะเข้าใจสับสนกันมาก ระหว่างเอ่อโกริมเนี่ยนะคะ ซึ่ง ก็ บางคนเขาก็เรียกปลาขี้ตังแก้มขาวนะฮะ กับ บราวไออะไรอะ powder brown ตัวเนี้ยนะคะ เนี่ยอ่าลองเห็นไหม ถ้าซูมเทียบกันเห็นไหมโอเค มองผัดผาดแล้วเนี่ยจะดูใกล้เคียงดูคล้ายกันมาก แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเปิดสังเกตดีๆเนี่ยข้อแตกต่างเห็นชัดเจนเลย ถ้าถ้าเป็นไอ้เจ้า powder brown เนี่ย ครีบครีบหลังตอนครึ่งหลังของเขาเนี่ยนะฮะจะมีจะมีแถบแถบสีออกส้มแดง ซึ่งในในไอ้เจ้าโกริมเนี่ยไม่มี และสีพื้นของของเจ้า powder brown เนี่ยมันจะออกน้ำตาล นะคะ น้ำตาลไล่ไปถึงเหลือง แต่ส่วนเจ้า โกริมเนี่ยนะฮะจะออกเป็นสีสีม่วงเปลือกมังคุด แล้วก็ พบบ่อยที่ที่เจ้า Gold Rim เนี่ยมันไปผสมข้ามข้ามพันธุ์กับ ขี้ตังเบ็ดสีฟ้าคือ Powder Blue เนี่ยนะคะ ก็จะออกมา ก้ำกึ่งกัน มีทั้งทั้งคล้ายมาทางมาทาง Gold Rim แล้วก็คล้ายไปทาง Powder Blue อันเนี้ยถ้าเผื่อถ้าเผื่อสนใจตัวพวกเนี้ยลอง search หาดูดูใน Google หรือไม่งั้นก็ไปดูตัวเป็นๆตามร้านขายเนี่ยก็ก็มีมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ อ่า อะไรอีกดีอ่าตอนนี้ตอนนี้กระโดดข้ามเป็นเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าโดดข้ามทวีปไปหน่อย เห็นไหม อ่าไอ้เจ้า Achilles Tank เนี่ยนะฮะก็ก็ก็อยู่ในกลุ่ม Acanthurus เหมือนกัน ตัวเนี้ย เมื่อก่อนนี้ตื่นเต้นมาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ย เดิมทีสมัยโบราณไม่มีใครนำเข้ามา แล้วมันสีมันฉูดฉาดบาดตามาก นะฮะ ถ้าเทียบกันเนี่ยเหมือนเหมือนไอ้ขี้ตังเบ็ดสีฟ้า powder blue เนี่ยไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยพวกฝรั่งก็ตื่นเต้นแล้วก็ราคาแพงหูดับตับไหม ไอ้เจ้าตัวนี้ก็กลับกันอยู่ที่อยู่ที่ประเทศเขาก็ไม่สู้อะไร แต่มาอยู่บ้านเราเนี่ยแพงใช้ได้เลย นะฮะ เอ่อตัวนี้อาจจะจู้จี้นิดนึงจริงๆแล้วไม่ไม่แนะนำสำหรับ คนเลี้ยงมือใหม่นะคะ เพราะว่า ด้วยองค์ประกอบหลายอย่างของเขาเนี่ย ต้องการความเย็นด้วย แล้วก็ตัวที่ใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างจะจู้จี้ ในการในการกินสักนิดหนึ่ง คือจริงอยู่แหละตัวเล็กๆเนี่ยมันเลี้ยงง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดุดตา คนเลี้ยงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ไอไอไอรูปหยดน้ำตะแคงข้างเนี่ยสีส้มสดตรงนี้มันจะขึ้นชัดก็ต่อเมื่อเป็นปลาที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ ทีนี้จะพูดรวมถึงถึงอุปนิสัยของปลากลุ่มนี้นะฮะที่ที่ที่พูดมาเนี่ยในกลุ่ม เอ่อ Acanthurus พวกนี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนั่นลืมไป มันจะมี Acanthurus ที่เป็นเป็นพันธุ์ใหญ่เลยจริงๆเนี่ย ข้ามไปเลย จะเป็นกลุ่มกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ใส่ภาพเอาไว้ให้ดูทีหลัง ลองลองลองเอาเอาซูมคร่าวๆตรงนี้ไปก่อน นะคะ อันนี้ก็จะมีกลุ่มพวกพวก เอ่อ Acanthurus Barian นะคะ อะไรพวกนี้กลุ่มนี้ ซึ่ง Barian นี่ พูดพูดขึ้นมาพูดชื่อนี้ขึ้นมาคนที่เลี้ยงปลาจะรู้จักกันดี เป็นเป็นแท้งตัวใหญ่สีสวย เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครสนใจอะนะฮะ แต่ว่า ตอนหลังมาเห่อตื่นกระแสกันจน จนแพงจนกว้านหากันอยู่พักใหญ่ แล้วจนตอนนี้ก็หายเห่อกันไปแล้วนะฮะ เป็นแท้งขนาดใหญ่ซึ่งใหญ่มากพวกนี้ ฟุตครึ่งจนถึงถึงประมาณได้ถึง ยี่สิบ นิ้วนะแต่ว่าเลี้ยงง่ายนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปใส่ไว้ให้ดูพร้อมกับชื่อ มันจะมีอยู่ หลายหลายตัวเหมือนกัน แต่แต่ตัวที่สวยๆเนี่ยก็แบเรียนเนี่ยจะเป็นที่นิยม เพราะว่าสีสวยแล้วก็ ปรับตัวให้เข้ากับที่เลี้ยงเนี่ยง่ายง่ายกว่าแท้งเล็กๆบางตัวเสียอีกนะคะแต่นี้ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การดูแลแล้วก็เทคนิคบางอย่างของของการเลี้ยงปลาพวกนี้ ปลาในกลุ่มนี้ค่อนข้างจะ ไวต่อโรคจำพวก white spot แล้วก็ Oodinium นะฮะก็ต้องระวังนิดนึงนะยิ่งถ้าเผื่อห่วงเวลาที่อากาศเปลี่ยนปุบปับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็ เอ่อต้อง เวลาเอามาแล้วเนี่ยก็ต้องก็ต้องมีการกักโรคมีการควอรันทีนให้ดีเพราะว่า ผิวเขาเนี่ยติดติดโรคค่อนข้างง่าย นะฮะแล้วก็อาหารเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นเน้นอาหารพืชจะเป็นหลัก เพราะโดยธรรมชาติแล้วเป็นปลาที่กินพืชอาหารอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ก็ก็กินเสริมได้บ้างนะคะแล้วก็ เ เรื่องสีของมันเนี่ย จุดจุดด้อยของมันเนี่ยคือเป็นปลาที่เมื่อเลี้ยงไปในใน ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยสีเขาจะจะตกลงมาหน่อยหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็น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 ธรรมชาติของเขาอะเราเราก็ไม่สามารถจะจะจะแก้อะไรได้มากนอกจากว่าถ้าเป็นตู้ที่ วงจรค่อนข้างครบจริงๆอยู่กับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังด้วยอะไรด้วยเนี่ยคืออาหารการกินของเขาหลากหลายเนี่ยมันก็ก็ช่วยได้ช่วยช่วยได้มากคือสังเกตว่าอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงแต่แต่บอกชื่อมาทุกคนก็ต้องรู้จักกันดีอย่าง Blue Tank เนี่ยนะฮะ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่าถ้า Blue Tank เนี่ยอยู่ในตู้ที่ เลี้ยง มีสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังด้วยคือคือเป็น Reef Tank เนี่ยนะคะ สีจะดีกว่าที่อยู่ในตู้ปลาล้วน สีจะไม่ค่อย drop ลงเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น จุดสังเกตอีกอีกจุดหนึ่งคือถ้าเผื่อว่า อยากจะเลี้ยงปลาถ้าปลาในกลุ่มนี้เนี่ยมันมันเป็นปลาที่ค่อนข้างจะอยู่ได้ปลอดภัยกับกับตู้ที่เลี้ยงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเพราะฉะนั้นก็ ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ สามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็ทำให้สีเขาเนี่ยไม่ค่อย drop ลงด้วยไม่เหมือนที่ที่เลี้ยงไว้ในตู้ปลาล้วนนะฮะอันนี้อันนี้จากจากประสบการณ์ส่วนตัวที่สังเกตมา ปลาในกลุ่มนี้มีสิ่งที่พึงระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องหน้ากระเทาะเป็นรูๆเนี่ยไอ้ hole in the head เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยดูแลเรื่องเรื่อง อ่า คุณสมบัติของน้ำให้ดี สม่ำเสมอน้ำให้สะอาดนะคะแล้วก็ถ่ายน้ำให้ค่อนข้างบ่อยนิดนึงก็ได้ถ้าเผื่อประเภทพวกขี้เกียจถ่ายน้ำนานๆถ่ายหนเนี่ยคงไม่ได้เพราะเลี้ยงๆไปแล้วหน้ามันจะปรุ เป็นรูๆหมดนะคะ ปลาพวกนี้จะเป็นปลาฝูงเพราะฉะนั้นพึงสังเกตนิดนึงว่าถ้าเพื่ออยากจะเลี้ยงอ๋อ อันเนี้ยลืมนึกไป ไม่ได้พูด ปลาในกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่ม powder blue powder brown เนี่ย Acanthurus พวกนี้เนี่ย ในทะเลเขาอยู่เป็นฝูงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเอามาเลี้ยงในที่เลี้ยงเนี่ยถ้าเผื่อจะเลี้ยงในในตู้เลี้ยงอยากเลี้ยงหลายตัวเนี่ยก็ต้องหลายตัวไปเลยนะคะอย่าอย่าซื้อทีหนึ่งสองสามตัว ตีกัน ถ้าเผื่ออย่างนั้นเลี้ยงก็เลี้ยงเดี่ยวไปเลยแล้วก็บางคนเนี่ยมีมาถามบอกป้าอู้ครับป้าอู้ครับเอ่อ powder blue กับ powder brown อยู่ด้วยกันเนี่ยได้ไหมผมจะเอามาลงสองตัวพร้อมกันบอก ถ้าขนาดต่างกันมากไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อขนาดตัวเท่ากันเนี่ยแล้วมีแค่สองตัวเนี่ยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ แย่งอาณาเขตตีกันเนี่ยสูงมากแล้วพวกนี้เวลาตีกันเนี่ยตบกันถึงตายเลยนะคะอันนี้เป็นข้อที่พึงระวัง เอ่ออีกอย่างหนึ่งคืออุปนิสัยความก้าวร้าวของปลาพวกนี้ค่อนข้างจะมี ถ้าอยู่กับปลาที่ช้าๆหน่อยเป็นปลาที่ที่ค่อนข้างจะเชื่องช้าเนี่ย อาจจะ อาจจะมีปัญหานะฮะต้องระวังตรงนี้ด้วย กี่นาที